สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รัก วันนี้แอดมินจะนำความจริงออกมาให้รับฟัง ในอีกระดับว่า อะไรหนอ คือความจริง ความจริงก็คือ ความเป็นนิรันดร์ คงอยู่ตลอดไป และบริสุทธิ์ไร้แสงสีเสียง หรือการปรุงแต่งใดๆ ไร้เจตนา ไม่ใช่มายา ไม่ใช่สมมุติ ที่เกิดและก็ดับ หรือเข้าไปแทรกแซงอะไรกับมันได้ มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าขณะนั้น ปัจจุบันธรรม ผู้ที่ก้าวกระโดดแบบเฟืองรูดแบบนี้ สู่ความเป็นจริงอันนิรันดร์แบบนี้ เขาไปถึงไหนกันนะ
สวัสดีค่ะ เนเน่นะคะ คุณบัว คือ เนเน่จะมีเรื่องเล่านะคะ อัปเดตเรื่องการ สวมเหรียญตั้งแต่ได้มาครั้งแรก ก็คือณตอนนี้รวมๆกันก็ ราวๆเดือนที่4ค่ะ ตอนสวมเหรียญครั้งแรกค่ะ อาการเนเน่ก็ ออกเลย แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากเหรียญหรือว่าอะไรนะคะ คือตื่นเช้ามาคือมีความหน้ามืด <laughs> หน้ามืดวูบ ถึงขั้นต้องได้ชงยาหอม ถึงขั้นนั้นค่ะ แรงมาก แขนขานี่คือเรี่ยวแรงไม่มีเลย ค่ะ ก็เป็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว แล้วรับเหรียญเสร็จก็กลับมาที่บ้าน กลับมาที่บ้านความที่เนเน่ไม่เคยอยู่บ้านพ่อแม่เลยตั้งแต่เด็ก อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำแต่งานอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย อันนี้คือย้ายมาอยู่บ้านละ พอเรามาอยู่เนี่ย แรงกระทบมันเกิดขึ้นแบบ ทุกวันปกติแล้วอารมณ์ส่วนตัวคือเป็นคนอารมณ์ร้อน บางทีก็มีถึงขั้นมากด้วยนะคะ อาจจะมีพุ่งบ้างสวนกลับตลอดสวนกลับตลอด จนณวันหนึ่ง ที่ได้มาเข้าใจเรื่องเหรียญ ทางครูบาอาจารย์บอกว่ามันจะมีการปรับนะ ปรับสมดุลในร่างกายว่ามันจะดึงพลังงานลบสิ่งที่ไม่ดีออก แล้วก็ พอช่วงระยะหนึ่งเนี่ยมันจะปรับพึงดึงพลังงานที่ดีเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องมาเริ่มต้นใหม่ละโอเคละ เราต้องมาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่ไม่ละ ไม่เป็นไปตามแบบว่าความรู้สึกที่มากระทบละ เราต้องใช้ความนิ่ง ก็ดูไปทุกวัน
ขอถามหน่อยว่าช่วงที่เนเน่ได้เหรียญไปน่ะเนเน่เริ่มสวดมนต์ด้วยไหม
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะได้หนังสือหรือยังคะยังเนาะได้ยัง
ช่วง ได้หนังสือได้หนังสือแล้ว
ช่วงที่ได้เหรียญไปด้วยนะ
อ๋อช่วงแรกยังไม่ได้ค่ะช่วงแรกยังไม่ได้
อ๋อได้แต่เหรียญไปเออเหรียญมันจะช่วยปรับธาตุขันธ์
ได้แต่เหรียญค่ะถือว่าปรับแรงมากนะคะเรื่องในครอบครัวอะไรที่เราไม่เคยเจอไม่เคยเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ผลักออกมาเยอะมาก ผลักออกมาเยอะจนงงว่าจนตกใจเฮ้ยมันถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองถามว่ารับได้ไหมก็รับไม่ได้นะคะแต่แค่ทำใจยอมรับว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ดีเอง เราจะเป็นคนมองโลกในแง่บวกอยู่แล้ว แล้วพอครั้นี้เสร็จพอได้หนังสือมา ก็ มาศึกษาก็มาอ่านแต่พอสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ย ได้หนังสือมาก็มาเริ่มอ่านแล้วก็มาศึกษาวิธีนะคะแต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคน แทบไม่ค่อยที่จะอธิษฐานจิตเรื่องทางโลกเลย
ได้เหรียญไปก็คือไม่ได้อธิษฐานเลย
จริงค่ะ น้อยจริงๆแทบจะไม่อธิษฐานค่ะใช่
ค่ะ
สวมไปเพื่อให้ดึงพลังงานดูดพลังงานแต่แทบไม่อธิษฐานเลยแต่ว่ามันจะมีการปรับเยอะมากแต่ว่าตัวเองรู้ไหมตัวเองรู้ตัวด้วยซ้ำว่า เกิดจากการปรับของเหรียญเราก็เลยบอกตัวเองว่าเราต้องทนต่อสภาวะนี้ให้ได้ ต้องอดทนต่อสภาวะนี้เพราะเราคิดว่า เรามีความมั่นใจค่ะว่า มันเหมือนกับทำให้เรามีความรู้สึกว่า เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราคิดในมุมมองนั้น แล้วการอธิษฐานของเนเน่คือจะเน้นไปทางธรรมยิงตรงไปทางนั้นซะส่วนใหญ่
อืม
ค่ะก็เลยไม่เน้นทางโลก
ค่ะ
แทบไม่ได้คาดหวังเลยค่ะก็ว่าได้
ค่ะ
แล้วพออยู่มาวันหนึ่ง ก็จะมีการ เปลี่ยนอีกในรูปแบบหนึ่งคือ สภาวะธรรมเนาะต้องใช้คำว่าสภาวะธรรม จากคนที่เป็นคนโง่อยู่แล้วใช่ไหมคะต้องเรียกว่าโง่
อ่ะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวพี่บัวขอถามเรื่องก่อนที่เราจะไปเรื่องถามเนาะถามเรื่อง
ค่ะ
ช่วงที่ปรับอะค่ะ เนเน่ใช้ระยะเวลานานไหม สักสัปดาห์อาทิตย์หนึ่งเนาะใช่ไหม
การปรับเนเน่นานนานมากค่ะ
หรออันเนี้ยคือปรับ
3 เดือน
ค่ะปรับตรงเนี้ยคือปรับทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งภายนอกด้วยคนในครอบครัวด้วย
คนละข้าง ภายนอกและ ค่ะทั้งภายนอกภายใน3 เดือนก็คือปรับหนักเรื่องโลกภายนอกแต่ภายในแล้วค่ะในเรื่องปรับภายในเรื่องการปฏิบัติการสวดมนต์ภาวนาบ้างตรงนั้น ใช่ไม่เคยมุ่งหวังว่านี้ต้องได้เท่านั้นเท่าโน้นเท่านี้เท่านี้ไม่เคยมุ่งหวังเลยเพราะว่า เพื่อให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันให้มัน balance
ค่ะ
ให้มัน balance กันแค่นั้นเองค่ะแค่นั้นจริง อยู่มาวันหนึ่งก็มีการเริ่มเข้าการแบบว่าเข้าสู่การฝึกและฝึกจิต เราต้องใช้คำว่าฝึกจิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝึกจิตในการภาวนาด้วย
ค่ะ
ค่ะช่วงแรกฝึกนะคะ3 วันแรกฝึกในการปฏิบัติให้รู้มีความรู้เนื้อรู้ตัวให้มีสติ step ที่1 step ที่2ก็จะมีการ ดูจิตเลยก็จะดูว่า เราเป็นยังไงบ้างฝึกไปใช่ไหมคะ อันนี้เข้าขั้นเริ่มการฝึกละ 6-7 วัน มันตอนแรกก็จะไม่เข้าใจนะคะว่าอะไรคือการฝึกจิตอะไรคือการดูจิตเน่ๆไม่เคยรู้เรื่องเลยเพราะว่าการปฏิบัติเน่ๆคือจะมาคนละทาง กับการปฏิบัติดูจิตทางนี้ใช่ค่ะมาคนละทางเลย
ค่ะ เนเน่จะแกร่ง
อาจจะมีครูบาอาจารย์
เนเน่จะแข็งแกร่งเรื่องแบบการทำสมาธิมากๆแล้วเขาก็จะเข้าสมาธิอยู่อย่างนั้นนะคะเก็บตัวเองอยู่อย่างนั้นเมื่อก่อนเนเน่จะเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง
ค่ะแล้วก็ฝึกตอนที่6ก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าสภาวะจิตตัวเองคืออะไรดูจิตคืออะไรก็รู้แต่ว่าเราออกกำลังกายไปทุกวันเพราะว่าเราเริ่มออกกำลังกายแล้ว ทุกวันทุกวันก็จะมาเห็นอาการเหงื่อไหล ก็มาคิดตัวเองว่าเอ๊ะหรือว่านี่คือสภาวะธรรมของเราดูการเกิดของเหงื่อมันก็จะไหลใช่ไหมคะมันก็จะไหล ไหล ลงแก้มอาบแก้มสองข้าง แต่ว่าเนเน่น่ะตอนแรกเนเน่ยังไม่เข้าใจแต่เนเน่จะดูอาการของจิต ดูแค่อาการของจิตไงคะเพราะเนเน่ไม่รู้ว่าดูจิตคือยังไงแต่เนเน่มีความรู้สึกว่านี่คือสภาวะแต่ว่าเป็นคนช่างสังเกต อันนี้คือจะเป็นคนนิสัยช่างสังเกตตัวเองก็เลยพิจารณาดูว่าอันนี้คือเหงื่อไหลนะสักพักหนึ่งหน้าผากมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันมีการผุดของเหงื่อขึ้นมาอีกเรารู้ตลอดนะคะว่าอาการนี้คือเหงื่อไหลละเหงื่อกำลังจะไหลเหงื่อกำลังจะเคลื่อนเนี่ย เข้าใจละเริ่มเห็นแบบอาการแบบ ความเกิดดับหรือเปล่าวันนั้นก็งงนะคะว่าตัวเองทำไมตัวเองถึงได้แบบเร็วจริงๆค่ะพอวันที่8ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
วันที่8เนี่ยเน่นั่งเล่น TikTok นั่งดู TikTok อยู่เปิดสไลด์ไปเจอ TikTok เกิดความปิติกับสิ่งที่เราเห็นในหน้าจอคือตอนนั้นคือมือเราถือโทรศัพท์อยู่เราก็รู้อยู่ใช่ไหมคะว่าเราถืออยู่ พอถืออยู่ปุ๊บเนี่ยตาเรามองเห็นเนาะ ตาเรามองเห็นหูได้ยินทุกอย่างก็คือรู้ตัวหมด
ค่ะ
พอเสร็จปั๊บเนี่ยมันมีความปิติเหมือนจะร้องไห้น้ำตาจะไหลละ
อืม
รู้ละปากนี่เริ่มสั่นละปุ๊บปุ๊บขึ้นมาละตานี่คือน้ำตานี่คือนองเบ้าละค่ะทั้งสองข้าง แต่พอมันกำลังจะ พุ่งปี๊ดขึ้นเหมือนอาการปิติมันกำลังจะเกิดนะคะ อยู่ๆมันมีการ ตัดโชะเลยค่ะเหมือนกันเราตัดคัทเอาท์
อืม
ไฟฟ้านะคะคัทเอาท์ไฟฟ้าในบ้านนะคะมันจะตัดชั่ว
ค่ะ อืม
ชึบไปเลยดับไปเลย ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเฮ้ย ฉันเป็นอะไรอะไรประมาณนั้นตกใจ
อืม
แล้วก็อึ้งว่าโชะแบบแล้วก็อาการนั้นก็หายไปนะคะ
ค่ะ
หายไปแบบ หายไปทันทีนะขณะนั้นเลยหายไปเลยถึงแม้ว่าเราจะดู TikTok ต่อจนจบก็ช่าง อาการที่เราจะมีความปิติเกิดขึ้นเหมือนครั้งแรกตะเกียที่มันเกิดระดับไปตะเกีย มันไม่เกิดมันเฉย ความรู้สึกไม่มีน้ำตาไม่ไหลเฉยมากเฉยไปเลย ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอันนี้คือเป็นการสภาวะเกิดดับโดยอัตโนมัติอ่ะก็ 2-3 วันผ่านมา สภาวะดับโดยการใช้สติสติดับ
อืม
ตั้งกำหนดจิตดับมันก็จะดับของมันไปเอง แต่ความที่ว่าเนเน่เป็นคนฝึกทุกวันโดยการสังเกตดูสภาวะจิตตัวเองทุกวันการเคลื่อนไหวทุกวัน สังเกตดูจำได้ก็ทำจำไม่ได้ก็คือปล่อยผ่าน
อือฮึ
แต่พอเราจำได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูแล้วว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ แต่ช่วงที่มันเปลี่ยนอาการเปลี่ยนช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีการเกิดสภาวะเกิดดับอะ ร่างกายเนเน่เปลี่ยนโดยการเข้าห้องน้ำปกติค่ะเข้าห้องน้ำกำลังนั่งนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตนะคะกำลังนั่งชักโครกเลยค่ะ นั่งปุ๊บเนี่ย อยู่ๆอาการมันเกิดขึ้นณขณะนั้นนะคะขณะตอนกำลังนั่ง เกิดขึ้นคือท้องไส้ ปวนรวนขึ้นมาตีขึ้นมาแต่ไม่อาเจียนนะคะแค่มีความรู้สึกว่าอยากอาเจียนมากแล้วก็หน้ามืดแบบว่า หน้ามืดมากแต่ความที่ตัวเองเป็นคนมีสติ สติต้องบอกตัวเองว่า ไม่ได้ฉันยังเป็นอะไรไม่ได้ตอนนี้นะเพราะฉันอยู่ในห้องน้ำ ค่ะก็เป็นอาการนี้อยู่2 วันแขนขานี่คืออ่อนแรง ก็บอกตัวเองว่าอันนี้อาจจะเกิดจาก การเขาเรียกว่าปรับธาตุนะคะปรับธาตุ
จะไปสู่
ในตัวเองปรับ
จะไปสู่อีกระดับเนาะ
มันกำลังปรับ
ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
ค่ะ
ผ่านมาอีก2 วัน เกิดอาการแบบเดิมอีกเกิดอาการนี้ก็คือแต่ครั้งนี้คือตื่นเช้ามาคือหายใจไม่ออก ซึ่งตัวเองก็เป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้ประจำตัวแต่ก็ไม่คิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นขนาดนี้ แต่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ใช่ไหมคะเพื่อจะต้องไปทำธุระอย่างเงี้ย มันกลับเย็นเข้ากระดูก ซึ่งตัวเองไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ ความเย็นนะคะมันแผ่ซ่านไปในร่างกาย มันทำให้เราแบบกระดูกข้างในค่ะมันเย็นเหมือนเราอยู่ในช่องแช่ฟิตนะคะประมาณนั้น แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ซึ่งเราก็ไม่เคยเป็น เราก็ บอกตัวเองว่าอันนี้ก็คือการปรับสภาวะอีกสภาวะหนึ่ง เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เห็นอีกสภาวะหนึ่งเหมือนกัน แล้วเราก็มาเจอสภาวะ ดับโดยการใช้สติดับ ใช้สติตัด อารมณ์สภาวะตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วพอครั้นี้เสร็จก็ขับมอเตอร์ไซค์อีกอยู่ดีเนี่ยค่ะ ความรู้สึกมันเหมือนมันพุ่งขึ้นมาในหัวค่ะว่า บอกเราว่า เธอต้องดูความเฉย
อืม
ต่อไปต้องดูความเฉย ซึ่งเนเน่ก็ไม่เข้าใจอีกว่าอะไรคือความเฉย <laughs> แล้วก็เข้าใจแล้วอ๋อฉันเข้าใจเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วพอมาอยู่วันหนึ่ง กำลังเหมือนเราออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะออกกำลังกายอยู่ มันเกิดขึ้นมาความว่างมันขึ้นมาในท้อง มันเบามันโล่งมันว่างมันเหมือนตอนแรกอาการแรกนะคะเหมือนมีลูกโป่งอยู่ข้างใน
อืม
เหมือนอยู่ในถ้ำเหมือนท้องเราเป็นถ้ำ
อืม
ลูกโป่ง อัดแน่นอยู่ตรงนั้นอัดอยู่ตรงนั้น พอผ่านมาอีกเรื่อยๆอีก 2-3 วันอีก ก็จะเกิดสภาวะขึ้นมาอีกคราวนี้ว่า เฮ้ย ท้องมันโล่งเหมือนห้องโถงกว้างๆที่มันมีความรู้สึกว่ามันโล่งมันเบามันสบายมันว่างมันเฉย มันเฉย ถามว่าเนเน่ดูทันอาการไหมก็ดูตลอดนะคะอารมณ์นั้น จนถึงณวันนี้ก็ยังดูอยู่ความโล่งว่างมันจะอยู่กับเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่ามันจะอยู่แค่แบบ อาจจะเกิดดับไปเกิดดับไปเรามีความคิดแบบนั้น
อือฮึ
แต่พอมาพิจารณาอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่ละมันเกิดการเป็นว่า อ๋อความโล่งความว่างมันอยู่กับเราตลอด
ตอนนี้
แต่มันจะมีอีกวันหนึ่งที่มาเกิดสภาวะอีก
อืม
ก็คือนั่งอยู่นั่งดู TikTok เหมือนเดิมนั่งอยู่ใช่ไหมคะ แล้วมีความรู้สึกว่า เกิดสภาวะขึ้นมาอีก ซ้อนกันในร่างกาย แรงมากนะคะเหมือนพุ่งขึ้นมาแบบเหมือนแรงดันนะคะแรงผลักดันมันแรง มันผลักดันในท้องเราขึ้นมาจุกขึ้นมาตรงที่คอจุกแน่นที่ตรงท้องขึ้นมาคอตรงจมูก ตรงซีกตรงคางอะค่ะขึ้นมาถึงตรงนั้นเลยมันเป็นแรงมากนะคะ
อือฮึ อืม
แต่ถึงมันจะเป็นสภาวะที่มันแรงก็จริงค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่า ความว่างของเรายังอยู่ซีกซ้ายเป็นสภาวะตรงนั้นแต่ตอนส่วนขวานี่คือโล่งว่าง โล่งว่างก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นสภาวะทับซ้อนกันแต่มันอยู่ด้วยกัน มันเกิดขึ้นทั้งสองอย่างก็จริงแต่ว่าเนเน่ก็แยกได้ว่ามันคนละอัน
อืม
พอเรากำหนดแค่ว่าเรารู้แค่นั้นเองสักพักมันก็จะค่อยๆหายไปเอง แค่นั้น ค่ะ ทุกวันนี้ก็ดูแค่ความว่างระหว่างวัน เนเน่ก็พัฒนามาถึงแค่จุดนี้